ถามว่าง่ายไหมง่ายนะเอาจริงฮะก็ลองเล่นดูก็ได้พวก เราจะพยายามไม่ตายโอเคป่ะฮะอีกหน่อยเราจะขึ้นพระอาทิตย์แล้วอ่ะก็ขึ้นเมฆ หลายสองบล็อกใช่ไหมอ่ะสนุก ว่าแต่แมวเนี่ยทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้เนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นแมปกระโดด2มิติกันนะฮะซึ่งแมปนี้เนี่ยฮะมีความสวยงามแล้วก็น่าสนใจมากๆคือเราจะต้องเริ่มจากบริเวณข้างล่างตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะแล้วเราก็ค่อยๆไต่ ขึ้นไปข้างบนนั่นแหละฮะเราจะต้องกระโดดแล้วก็แบบดูซิว่าเราจะต้องกระโดดไปยังไงฮะแมปนี้ฮะสร้างโดยคนที่ชื่อว่าโดจินเฟอร์รี่ฮะ user ID ก็ตามนี้ได้เลยฮะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยนะฮะซึ่งแมปนี้เนี่ยฮะก็ค่อนข้างเก่าระดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่ายังมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะอยู่ดังนั้นฮะเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันฮะจะได้ไม่เสียเวลาฮะเย้พอเริ่มแมปมาปุ๊บนะฮะนี่จุดเริ่มของเราอยู่ตรงนี้ฮะเราจะต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปข้างบนแบบนี้นั่นแหละฮะจุดเริ่มต้นน่าตื่นเต้นดีฮะแมปโดยโดจินเฟอร์รี่ user ID ก็โอเคตามนี้นะฮะป้ายเขียนว่าอะไรเนี่ยฮะเปิดต้นไม้เหลี่ยม <laughs> เปิดต้นไม้เหลี่ยมโอ้ยภาษาไทยทำไมสระวรรณยุกต์มันไม่มีเลยเปิดต้นไม้เหลี่ยม <laughs> จะได้มองง่ายน่าจะ คือแบบเป็นคนที่แบบเสียง monotone มากเลยนะคือเหมือนแบบคนพูดเนอร์นะบางครั้งเวลาแบบคุณพูดเนอร์บางครั้งสระวรรณยุกต์มันก็แบบเพี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้มันก็ใช่เลยนะมันคือกันเลยนะสระวรรณยุกต์ให้ไปหมดเลยโอเคฮะเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันฮะ <laughs> เดี๋ยวแบบพอพูดเหนือเยอะๆเดี๋ยวจะติดเหนือเอานะโอเคก็เดี๋ยวเริ่มจากบริเวณตรงนี้ฮะช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นถ้ำใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปข้างบนซึ่งจุดสิ้นสุดของเราก็น่าจะอยู่บริเวณข้างบนฮะมีอาหารอะไรให้เราบ้างมีเพียงขนมปังเท่านั้นนะโอเค ก็ดีฮะแบบนี้ไม่มีสนับสนุนคนทำแบบอะไรอะนะใช่ไหมไม่มีสนับสนุนคนทำแบบอะไรใช่ไหมโอเคฮะไม่มีร้านค้าได้งั้นเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันฮะเริ่มจากบริเวณ What the mail อ๋อก้อนหินโอเคฮะเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะก็โอเคก็มีการตกแต่ง โอเคมันก็มีการตกแต่งแบบใต้ดินค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันระวังตกลาวาด้วยเราทำยังไง มันถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากเข้าใจไหมผมเคยเจอแบบกระโดดบางอันเนี่ยฮะยากมากคือแบบเล่นแล้วเครียดอะเข้าใจไหมเล่นแล้วแบบโอ้ยมันจะยากไปไหนอะไรเงี้ยแต่ว่านี่จุดเริ่มต้นดูแล้วมันก็แบบมันก็ไม่ค่อยยากอะไรนะฮะดังนั้นก็น่าจะเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะ <laughs> แต่ว่าคุณยายผมก็คงเล่นจะไม่ไหวนะ <laughs> เล่นได้ทุกเพศทุกวัยก็ไม่ใช่ว่าทุกเพศจะเล่นไหวกันเอ้ยทุกวัยจะเล่นไหวอะไรอย่างนี้ก็แบบให้พวกวัยรุ่นหรือแบบเด็กๆเราเล่นกันก็พออะไรเงี้ยจะให้แบบอาม่าโอ้หลานเอ้ยกระโดดยังไงเนี่ยเกมอะไรของหลานเนี่ย เกมอะไรของหลานเนี่ยฮ่าอ๋อโอเคครับกลับมาเรื่อง Mini World เรากันต่อนะฮะสาระไม่มีอยู่จริงนะก็ถามว่าง่ายไหมง่ายนะฮะเอาจริงฮะก็ลองเล่นดูก็ได้พวก เราจะพยายามไม่ตายโอเคป่ะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกมีแต่แบบอะไรไม่รู้ยากๆทั้งนั้นเลยอะเล่นแล้วก็แบบโอ้ไม่อยากเล่นต่อแล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้ดูแล้วแบบเอ้ยค่อนข้างโอเคซิกันแลตเลยนะเนี่ย อ่ะขึ้นมาข้างบนฮะข้างบนตรงนี้ก็คงไม่น่าจะมีลาวาอะไรแล้วละมั้งโอ้ชีวิตดีขึ้นช่วงแรกๆเห็นป่ะฮะมันเป็นถ้ำอันนี้เป็นบล็อกล่องหนนะฮะเราลงไปไม่ได้ช่วงแรกๆเป็นถ้ำใช่ไหมอ่ะตอนนี้เราเริ่มที่จะขึ้นมาเหนือข้างบนกันแล้วนะฮะอ่ะขึ้นมาข้างบนนะฮะขึ้นไปทางไหนฮะ <laughs> ฮัลโหลทางขึ้นอยู่ไหนอ๋อทางขึ้นอยู่นี่คือเขาแบบให้เราเดาเอาไงว่าจะขึ้นทางไหนมันเป็นแบบปริศนาต้องค่อยๆส่องว่าแบบเอ้ยเราจะต้องไปยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหมฮะโอเคฮะเราก็อ้อมมาด้านหลังนี้นิดนึงโอเคสุดยอดถ้าเกิดเราตกไปตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะต้องลงไปข้างล่างอีกใช่ไหมเนี่ยโอเคฮะก็อย่าตกลงไปสิเฮ้ยว่าไปว่ามาแบบนี้มันก็มีความสวยงามดีเหมือนกันนะอันนี้คือแบบอยู่ใต้ดินใช่ไหมแต่ว่ามันแบบเนี่ยมันมีน้ำธรรมชาติอย่างนี้ด้วยโอ้มีความสวยงามแล้วพอเจอคำว่าธรรมชาติไออีน้ำวัตถุผลิตมาจากวัตถุดิบมาจากธรรมชาติ เจอคำว่าธรรมชาติก็ต้องขอเล่นทุกทีเขาก็ไม่จ่ายนะเราก็เล่นให้เขาจังเลย <laughs> โอเค อันนี้มันเป็นกังหันหรือเปล่าไม่ใช่มันคือทางขึ้นทำไมเขาทำทางขึ้นดีๆไม่เป็นหรอยังไงคือถามว่าบันไดแบบนี้มันดูมีความชันใช่ไหมใช่ฮะบันไดชันมากเลยฮะเนี่ยเราต้องค่อยๆขึ้นแบบนี้ค่อยๆแบบสลับฟันปลาแบบนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นแหละฮะมันอาจจะแบบหงุดหงิดสำหรับคนที่เล่นในมือถือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครกระโดดแบบเทพเมพขิงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้โอเค ขึ้นมาถึงข้างบนตรงนี้ขึ้นมามีเหตุด้วยขึ้นมา save นะฮะ save ไว้เพื่ออะไรก็แบบเผื่อตกตายแหละมั้งนะโอเค เป็น map ที่เพลินจิตดีเหลือเกินตรงนี้มีแมวอะไรไหมฮะตรงนี้ไม่มีแมวอะไรนะฮะแต่ว่าตรงนี้มีแมวอยู่หนึ่งตัวนะฮะ <laughs> นั่งพูดมากอยู่ด้วยมีของอะไรให้เราขโมยไหมนะฮะไม่มีของอะไรให้เราขโมยเลยนะฮะโอเค คือพอเราเล่นแบบนี้เนี่ยฮะอารมณ์เหมือนแบบเราเป็นมดอะเข้าใจไหมเคยเห็นแบบพวกรังมดที่เป็นกระจกงี้ใช่ไหมเราก็จะแบบเอามดไว้ในรังแล้วเราก็มองว่าแบบเอ๊ะมันขุดถ้ำอะไรยังไงอย่างเงี้ยอารมณ์คล้ายๆเหมือนกันเดะเลยเนี่ยมีตรงมีเตียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบ้านสองมิติใช่เลยโอเค คือไม่มีอะไรให้เราขโมยนะฮะก็จะวางกล่องไว้ทำเพื่ออะไร เพื่อการตกแต่งอะมั้งนะฮะ ขึ้นมาถึงข้างบนตรงนี้เรียบร้อยฮะนี่คือหลังคาบ้านตัวเองนะฮะ <laughs> คนปกติเขาไปขึ้นหลังคาบ้านกันนะ ไปไหนต่อไปทางไหนต่ออะไปทางไหนต่ออะ มาตรงนี้อ่ะโอเคฮะมาตรงนี้แล้วก็เราอย่าลงไปข้างล่างนะข้างล่างคือเราเพิ่งมาใช่ไหมฮะอ่ะงั้นเราก็คงจะต้องกึบขึ้นมาข้างบนตรงนี้โอเคปีนต้นไม้ไปฮะมันก็คง ปีนต้นไม้เหรอมั้งใช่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 น่าจะปีนต้นไม้ใช่ฮะ <laughs> มีที่ save อย่างนี้คือเรามาถูกทางแล้ว ถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้ก็สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันดูได้อะไรเงี้ยนะฮะก็เล่นฆ่าเวลาเล่นกับเพื่อนอ่ะก็ว่ากันไปฮะอ่ะมันต้องมีทางขึ้นสักทางฮะมันต้องมีทางขึ้นต้องมีสักทางต้องมีสักทางโอเค ขึ้นมาบนต้นไม้นะฮะแล้วตอนเนี้ยฮะคือมันแบบเข้าใจไหมเราอยู่เหนือต้นไม้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะเข้าสู่เมฆแล้ว <laughs> อีกหน่อยเราจะขึ้นพระอาทิตย์แล้วอ่ะก็ขึ้นเมฆ นั่นแหละฮะนี่เป็นวัตถุประสงค์ที่ว่าทำไมเขาอยากให้เรา save ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วอ่ะเรากำลังจะขึ้นสู่สวรรค์กันแล้วนะฮะสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อะไรอย่างงี้อ่ะขึ้นไปเขาไม่มีให้เรา save อ่ะก็จะลำบากกับชีวิตนิดนึงแล้วล่ะตอนนี้อ่ะไม่มีให้ save แล้วนะไม่มีให้ save แล้วนะคนทำแบบเขาเริ่มจะใจร้ายกับเราแล้วไงมันใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เขาคงไม่ได้ให้เราไปข้างหน้าหรอกใช่ไหม หรือว่าใช่ เขาให้เราไปข้างหน้าอ่ะโอเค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 ปึ๊บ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 ไม่มีให้ save จริงเหรอโอ้คนทำแบบใจร้ายอ่ะขึ้นมาข้างบนเอ้ามีที่ save แล้วโล่งอกสักนิดหนึ่งฮะ save ปึ๊ดเติบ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 ขึ้นสู่ก้อนเมฆเอ๊ะ กระโดดตายแมวไปเลยแล้วกัน ไปเกิดใหม่โอ้ก็ยังดีฮะตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างยากแล้วล่ะดูดิฮะมันกระโดดเท่าไหร่2บล็อกใช่ไหมอ่ะสนุก What the แมวเนี่ยทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้เนี่ย อ่ะรอบที่เท่าไหร่รอบที่3อ่ะตืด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 โอ้ยากอ่ะเขาให้เราไปข้างหน้าป่ะเขาคงไม่ได้ให้เราไปข้างหน้ามั้งโอเคฮะย้อนมาตรงนี้อีกสักนิดนึงแล้วเราจะผ่าน โอ้ ผ่านแล้วฮะ <laughs> ผ่านแล้วฮาดา เราจะเก็บดาวแล้วนะเก็บดาวแล้วนะทัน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  โอ้มีป้ายข้างบนอยู่ด้วย thank you thanks for play XD ถามนิดนึง คือขอโทษนะฮะคนทำแบบฮะคือเราเล่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเขาแปะป้ายข้างบนตรงนั้นแล้วมันจะไปมองเห็นกันได้ยังไงใช่ไหมเว้นแต่ว่าแบบปรับมุมมองอะไรลักษณะคล้ายๆแบบนี้เราก็จะมองเห็นว่าแบบไอ้ข้างบนเขามีอะไรด้วยอ๋อโอเคเข้าใจโอเคครับผ่านด่านฮะเราก็จะทาดา เป็นแบบง่ายๆสั้นๆนะฮะเล่นเพลินๆนั่นแหละอย่างที่บอกที่ผ่านมามีแต่แมปอะไรไม่รู้ยากๆทั้งนั้นเลยขอเล่นแมปง่ายๆกับชีวิตบ้างสักครั้งเถอะนะฮะโอเคเรากดออกแล้วเราก็ไปที่วิจารณ์นิดนึง กดเล่นอีกครั้งนะฮะแล้วก็ไปคอมเมนต์ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคมาตรงนี้กดวิจารณ์กดชอบแนะนำอ่ะเราจะเขียนว่าอะไรดีอ่ะ เขียนว่าอะไรดีอ่ะ เป็นแมปเล็กๆเล่นเพลินๆอ่ะ ไม่ยาก จนเกินไปทำไมมันต้องตัวหนังสือหายก็ไม่เข้าใจนะฮะอยากให้ แมปยาวกว่าไม่ใช่ยากสิอยากให้แมป ยาวกว่านี้อีก นิดนึงแบบมันสั้นไปหน่อยไหนดูซิประมาณนี้ได้ไหมเป็นแบบเล็กๆเล่นเพลินๆไม่ยากจนเกินไปอยากอ้าวแล้วผมเขียนผิดแล้วผมจะไปแก้ยังไงเนี่ยเอาละฮะสนุกสนานกับชีวิตแล้ว ก็มันมองอะไรไม่เห็นเลยอะดูดิอะ อยาก โอ้โนอยากให้แมปยาวกว่า อย่าอีกนิดนึงโอเคน่าจะเขียนถูกแล้วล่ะมั้งปึ๊บโอเคใช้งานได้ฮะกดโพสเลยฮะให้กำลังใจคนทำ map จบกันไปอีกหนึ่ง map สั้นๆนะฮะก็นั่นแหละฮะเป็น map เล่นเพลินๆฮะ map นี้สร้างโดยคนที่ชื่อว่าโดจินเฟอร์รี่นะฮะ user ID คนทำ map ก็ตามนี้ได้เลยฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิป Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย